ชมไปดูในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็ปากท้องกันก่อนค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะเน้นย้ำค่ะว่าขณะนี้เองเนี่ยรัฐบาลกำลังเร่งดำเนินการนะคะในเรื่องของการเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะประชาชนฐานรากของประเทศค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะได้ย้ำถึงสิ่งที่รัฐบาลกำลังดำเนินการอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ให้ความสำคัญนะคะนั่นก็คือในเรื่องของการเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนฐานรากของประเทศ โดยรัฐบาลนะคะได้พยายามหางบประมาณ มาดูแลตรงนี้อย่างเหมาะสม ขณะเดียวกันค่ะก็ขอให้ประชาชนทุกคนได้พัฒนาสินค้าผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่า สร้างอาชีพ และสร้างรายได้อย่างยั่งยืนในพื้นที่ ซึ่งถือว่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะคะในด้านของอัตลักษณ์ท้องถิ่น ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ สร้างอาชีพและรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีค่ะยืนยันว่ารัฐบาลพร้อมดูแลปัญหาต่างๆ ตามที่จังหวัดระนองได้เสนอมาค่ะ รวมถึงปัญหาเรื่องไฟฟ้าเพื่อให้เข้าถึงประชาชนทุกพื้นที่ โดยเฉพาะการหาแนวทางปลดล็อกข้อจำกัดทางกฎหมาย ให้สามารถนำไฟฟ้าไปสู่ประชาชนได้ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยค่ะ พร้อมการพัฒนาแก้ไขปรับปรุงกฎหมายต่างๆ ที่เกี่ยวข้องในด้านการลงทุน เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวมาลงทุนในประเทศเพิ่มมากขึ้น สร้างรายได้ให้ประเทศ ซึ่งนอกจากนี้ค่ะรัฐบาลยังส่งเสริมให้มีการใช้พลังงานสะอาด เพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยของเราต่อไปด้วยค่ะ